น้องชายออกมาพูดแล้วหลังเจอข่าวลือพี่สาวบินออกนอกประเทศกรณีแมนและใบเตยสุธีวัน ยังเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ที่หลายคนสนใจอย่างมากสำหรับเรื่องราวของดีเจแมนและภรรยาสาวใบเตยสุธีวันที่ล่าสุดถูกลือหนักมากในโลกออนไลน์ว่าตอนนี้ทั้งคู่บินไปสิงคโปร์แล้วเพราะวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ต้องให้ปากคำกับ ดี เอส ไอ หลังจากมีข่าวออกไปหลายคนอยากรู้หนักมากว่าจริงหรือเปล่าความคืบหน้าล่าสุดทางด้านผู้สื่อข่าวได้ติดต่อไปยังหนุ่มลุกผู้จัดการและน้องชายของสาวใบเตยก็ได้รับการเปิดเผยอย่างชัดเจนว่าเรื่องข่าวลือจริงๆนะพี่แมนและพี่เตยตอนนี้ยังอยู่ที่ไทยอยู่ที่บ้านอยู่เลยไม่ได้หนีเหมือนที่มีข่าวบอกเดี๋ยวเจอกันวันที่สิบห้ากันยายนนี้ค่ะจริงๆแล้วขอถามกลับว่าเพจปล่อยข่าวลือออกมาทำไมและไม่มีรูปคือมันไม่จริงตอนนี้กำลังประชุมกับทนายเพื่อเตรียมหลักฐานไปอยู่ ขณะเดียวกันทนายความชื่อดังอย่างทนายเจมส์ก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าขณะนี้ดีเจแมนและใบเตยไม่หนีแน่นอน สิบห้า กันยายนนี้จะเดินทางไปตามหมายเรียกไม่รู้ว่าใครเป็นคนมาพูดเอาหลักฐานอะไรมายืนยันก็ไม่มีสมมุติว่าไม่ใช่ความจริงจะรับผิดชอบกับสิ่งที่พูดได้หรือเปล่าส่วนตัวแล้วยังคงติดต่อกันทุกวันคุยกันทุกวันคุยกันเบื้องต้นในการรับทราบข้อกล่าวหาเอาเอกสารไปชี้แจงซึ่งหากสงสัยตรงไหนก็พร้อมที่จะตอบทั้งหมด ขณะเดียวกันล่าสุดทางด้านใบเตยก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้งด้วยการโพสต์ภาพกับลูกสาวน้องเวทมนต์และมีการรีโพสต์ Instagram Story เพื่อนๆที่แท็กมาและคลิปตัวเองขณะที่กำลังขึ้นเวทีคอนเสิร์ต